เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าสำหรับผมผมขอยืนยันว่าผมได้รับประโยชน์เต็มๆจากประกันสังคม ตั้งแต่เริ่มป่วยจนถึงวันนี้
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา นายทศพล กิตตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม มอบหมายให้นางสาวไพลิน จินดามณีพร ผู้ตรวจราชการกรม สำนักงานประกันสังคม และนางบุญพาชัยวงศา ประกันสังคมจังหวัดตราด พร้อมเจ้าหน้าที่ และนักกายภาพบำบัด จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค สอง จังหวัดระยอง ได้เดินทางเข้าเยี่ยม นายจิรวัฒน์ บุญวัน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ที่ทุพพลภาพจากอาการภาวะหินปูนเกาะระบบประสาท ส่งผลให้ประสาทกล้ามเนื้อเสื่อม ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามปกติ นักกายภาพบำบัดได้ตรวจดูอาการ พร้อมทั้งให้ความรู้และคำแนะนำกับผู้ทุพพลภาพในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อการฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น ซึ่งขณะนี้นายจิรวัฒน์ บุญวันได้พักอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดตราด ในส่วนของสิทธิประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีทุพพลภาพเป็นรายเดือน เดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทไปตลอดชีวิตค่ะ
ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยเราได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะท่านให้นโยบายของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยว่าจะต้องดูแลผู้ประกันตนพี่น้องแรงงานนะคะที่เจ็บป่วยต้องมีสุขภาพดีทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดก็จะได้ดูแลด้วยนะ
โอกาสนี้โครงการสปสมอบสุขได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและเป็นกำลังใจให้คุณจิรวัฒน์ฟื้นตัวได้ในเร็ววันค่ะ